ต้องบอกว่าบริบททั้งสองประเทศมันต่างกันเยอะเราโอกาสที่จะ เข้าไปสู่ในเร็ววันไปจุดจุดญี่ปุ่นเนี่ยอาจอาจจะมีนะต้องบอกว่ามีแต่ว่า ผมผมว่า จุดที่ญี่ปุ่นบอกกับเรามีอยู่สองประเด็นซึ่งซึ่งอาจจะไม่ได้ econ จ๋านะไม่ได้เศรษฐกิจมากแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่บริหารจัดการแล้วกันผมคิดว่าอย่าอย่าเข้าไปสู่ใน lost decade จะดีกว่าเพราะว่าญี่ปุ่นเข้าไป lost decade เนี่ยใช้เวลาสามถ้าถ้าสำเร็จนะยังไม่รู้ว่าสำเร็จหรือเปล่าแต่ว่ามาถึงจุดที่ถือว่าน่าสนใจว่าจะสำเร็จไหมในอีกสักสองสักหกเดือนน่าจะทราบ อย่าเข้าไปสู่ lost decade ดีกว่าเพราะว่าเข้าไปแล้วเนี่ยกว่าจะแก้ปัญหาญี่ปุ่นก็สามสิบ สามสิบกว่าปีอ่ะก็ก็ถ้าเข้าไปนี่แก้ยากมากเพราะว่ามันมันมีมันมีหลายๆเรื่องซึ่งคุณต้องใช้เวลาให้ให้ทุกอย่างมันมันเกือบครึ่งเจนของของคนคนหนึ่งของของหนึ่งของของคนหนึ่งคนเนี่ยซึ่ง ก็ต้องบอกว่าอย่าเข้าไปดีกว่าอันนี้คือบทเรียนให้ไทยเลยอย่าไปเข้าแล้วไป lost decade มันจะมันจะยากในการแก้อันที่สองคือ คนที่เก่งในการแก้ปัญหาเศรษฐกิจเนี่ยถ้าดูญี่ปุ่นเนี่ยอย่างต้องบอกว่าอุเอดะเนี่ยเป็น เป็นหนึ่งผมคิดไม่มีคนอื่นนอกจากอุเอดะอันนี้ผมเคยคุยกับคุณกีตาร์เมื่อสองสามครั้งปีที่แล้วครั้งหนึ่งน่าจะปีที่แล้วสองครั้งเลยช่วงกลางปีกับปลายปีคือ เอ่ออุเอดะคือคล้ายๆโปรไฟล์คล้ายๆเบน เบอร์นันเก้คือศึกษาเรื่องวิกฤตการเงิน แล้วก็ ทำงานวิชาการส่วนใหญ่แหละแล้วก็ทำแต่เผอิญเขาทำเรื่องเนี้ยแนวแค่วิกฤต lost decade แล้วก็เก่งทั้งหลายหลากหลายในมุมที่คุณอาจจะไม่รู้ด้วยว่าเขาเก่งบางบางรูปบางเรื่องซึ่งมันเชื่อมโยงกับเรื่องการการแก้ปัญหาคือเขาด้วยวัยเขาด้วยอ่ะเขาก็มาชัวร์แล้วก็คือทำงานด้านวิชาการมาสี่สิบปี ประมาณสี่สิบเกือบสี่สิบปีก็คนอย่าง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 เนี้ยมีไม่เยอะคือที่สามารถมาแก้แล้วผมคิดว่า อย่างญี่ปุ่นนี่เราบอก resource เขาก็ดีมากยังมีอยู่แค่ผมอาจจะบอกว่าอาจจะมีเขาแค่คนเดียวหรือเปล่าอาจจะเป็นไปได้หรืออาจจะมีคนอื่นซึ่งผมซึ่งซึ่งซึ่งเราไม่ทราบก็เป็นไปได้แต่เขาไม่เยอะแหละ คือคนคนที่สามารถจะมาแก้ปัญหานี้ได้มันมันมันน้อยอ่ะ แล้วก็แล้วก็ดังนั้นเนี่ยอย่านี่คือเหตุผลคืออย่าอย่าพยายามที่คือพยายามที่จะเลี่ยงอย่าให้ไปเข้า lost decade เพราะว่ามันก็มันก็ยากใช้เวลานานมากในการแก้คนแก้ ก็แบบหายากมากอ่ะเออคือที่มีโอกาสที่จะแก้ได้ซึ่งตอนนี้ก็บอกว่าโอกาสสูงแต่ว่าก็ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ เออก็คือบทเรียนของไทยก็คืออย่าเข้าไป สู่ปัญหานี้จะดีที่สุดครับ